โอเคก็สวัสดีครับมาดูหุ้น Mrk เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้นะครับ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูใน time frame month ก่อน เพราะว่าเพิ่งต้นเดือนนั่นเองนะครับ วันนี้วันที่ 5 เดือน 10 นะครับ เดี๋ยวเราไปดู ในส่วนของ <coughs> earning นะ earning หรือ รายได้นะ ประจำไตรมาสก็คือจะสรุปวันที่ 31 เดือน 10 นะครับ ประมาณปลายเดือน แท่งมันนะครับ แท่งมันเนี่ยมันปิดแดงนะครับสีขาวนี่แหละนะครับ นั่นมันมีโอกาสที่จะเด้งขึ้นนะครับ เมื่อเจอ แนวรับที่ สำคัญนะสำคัญของนักลงทุนเอาง่ายๆเลยนะครับ อันนี้ เข้าไปดูในเทคนิคเราจะเริ่มตั้งแต่ time frame week นะครับ อันนี้ เรามาดู เอาแค่โซนนี้นะครับ ข้างล่างอย่าเพิ่งไปยุ่งนะครับเอาแค่โซนนี้พอนะครับ เพราะว่า แต่ละแท่งนั้น1สัปดาห์เลยทีเดียวนะครับ swing high low swing low high low นะครับ ตรงนี้ high low นะครับกำลังจะทำหรือไม่นะครับ อันนี้ต้องอ่านแรงต่อไปนะครับ swing high low นะครับส่งกราฟขึ้นไป เบรกหรือทำลายโครงสร้าง breakout นะครับ หรือสั้นๆว่า BOS นั่นเองนะครับ กลายเป็น all time high นะครับ พอกราฟทำ all time high นั่นหมายความว่ามีนักลงทุนนะครับเทขายทำกำไรนะครับ เทขายทำกำไร คราวนี้เราจะมาดู demand นะครับ demand ที่คิดว่ามันจะขึ้นนั่นแหละนะครับ ก็คือมี2โซน โซนที่เป็นเส้น 100 ใน time frame week และเส้น 200 ใน time frame week ซึ่งถ้าเป็นเส้น 100 Fibo จะวัดได้ที่ประมาณ 61 จุดประมาณ 61.8 นะครับ เดี๋ยวนะ ถ้าลงมา 200 นี่คือ 100% เลยนะครับ 100% เลยนะครับ ซึ่ง มันดีไหมดีนะครับ เพราะราคามันถูกนะครับ ขออภัย Fibo นั้นเอาไว้วัดราคาถูกและราคาแพงนะครับ เดี๋ยวผมวัดให้ดูไหมเดี๋ยวขออภัยนะ ตรงนี้เห็นไหมถูกแค่ 50% เองนะฮะนะราคา 50% ที่เด้งขึ้นไปนะครับนักลงทุนไม่พอใจนะครับ ก็คืออยากให้มันถูกกว่านี้อีกนะครับ ก็เลยลงมานั่นเองง่ายๆนะครับ ทีนี้เราวางแผนเราจะวางแผนยังไงนะครับ 1 DCA 100 และ 200ก็คือแบ่งไม้นั่นแหละนะครับ ถ้ามันไม่ลงมาโอเค อย่างน้อยเราก็ไม่ตกรถนะครับก็ยังเด้งขึ้นไปอยู่ ก็อย่างที่บอกหุ้น Merck เกี่ยวกับยาต้านมะเร็ง นะ น่าจะมีศักยภาพเพียงพอที่จะดันราคาขึ้นไปได้นะครับ ไปดูใน time frame day กันบ้างนะครับ ซึ่งไอ้เส้น 200 เมื่อกี้นั่นแหละนะเส้น 200 นะครับ มันตรงกับเส้น 720 เมื่อคำนวณกราฟที่มันระยะทางการวิ่งของกราฟเนี่ยนะครับ ในเส้น 720 ใน time frame day เนี่ยมันใกล้เคียงกับเส้น 200 ใน time frame week นั่นเอง ซึ่งหมายความว่ามันอยู่ในความแข็งแรงในระดับเดียวกันนะครับ ในระดับเดียวกัน อันนี้ เมื่อเราขยายเข้ามาดูในโซนที่เป็น demand ใน time frame ที่มันเล็กลงเนี่ย เราก็จะเห็นว่ากราฟหรือพฤติกรรมกราฟเนี่ยมันทำอะไรบ้างนะครับ มันทำอะไรบ้าง เช่น ตรงนี้ มัน break แรง sell แล้วนะเบรกอยู่หรือไม่อยู่ไม่รู้แต่ตัวนี้คิดว่าเอาไม่อยู่เพราะว่าอะไร แท่งนี้แท่งแดงนะครับ กับแท่งเขียวนะแท่งเขียวมันปิดแท่งแดงอย่างไม่ได้เลยนะครับ แม้จะปิดได้บางโซนอาจจะผมให้ดู แม้จะปิดได้บางโซนนะตรงนี้นะครับ แล้วก็ดันราคาขึ้นไป แค่นี้เองก็ยังมีเทขาย ซึ่งหมายความว่าการปิดนั้นต้องเป็น time frame week นะครับ PA buy time frame week ใน แนวรับ week นั่นเองนะครับ ก็คือแท่งแดงกลืนกิน ขอไปแท่งเขียวกลืนกินแท่งแดงนั่นเอง หรือเอาชนะแรงขายนะครับ มาดู แต่ตัวนี้มันก็น่าดักอยู่แล้วเพราะว่ามันใกล้ไงมันใกล้เส้น 720 นะครับ มาดูฝั่ง นี้บ้าง ที่เป็น demand นะครับคือกราฟในอดีตนั่นแหละ ทำไมตรงนี้มันเป็น demand นะฮะ โซนนี้เป็น DB หรือ double bottom ก็คือมีขาเป็นรูปตัว U คว่ำนั่นแหละนะครับ คือลงมา retest แล้วก็เกิดเป็น PA buy หรือกลืนกินแท่งแดงแล้วก็ดันราคาขึ้น <coughs> คราวนี้ทั้งสวิงเนี่ย เราจะมาอ่านดูว่า สวิงหรือ low ไหนเนี่ยที่สามารถ impulse หรือดันราคาขึ้นไป breakout ตรงนี้ได้อ่ะ ผมจะให้นึกภาพนะว่าโซนนี้เป็น lower high หรือ high ที่ต่ำกว่านะ lower high นะการเกิด lower high ต้องมี lower low lower low ถูกไหมนะครับไอ้ตัว lower low นี่แหละสามารถ break out หรือทำลายโครงสร้าง Lower high minor minor ก็คือระดับที่เล็กไม่ใช่ระดับที่ใหญ่นะครับ เราต้องดูใน demand ระดับ minor เท่านั้น เพราะว่าเราจะได้ราคาที่สวยงามนั่นเองนะครับ ซึ่งสวิงนะ สามารถ breakout ขึ้นไปได้ เพราะอะไรตรงนี้เป็นแนวต้าน นะแนวต้านเล็กๆตรงนี้นะครับเขาทำแนวต้านไว้ก็คือไม่อยากขึ้นนั่นเอง ตรงนี้ไม่อยากขึ้นก็คือถูกกดลงนะครับ แต่ขณะเดียวกันนะสามารถกลับตัวขึ้นไป breakout lower high โซนนี้ได้นะโซนทั้งโซนเนี่ย breakout lower high ขึ้นได้นะครับ และ โซนที่เขาย่อนะ ผมวัดหมดอ่ะ เนี่ยเขาย่อลงมาแค่ 38.2%เอง ซึ่งหมายความมีแรงซื้อขึ้นมามากนะโซนไหนไม่รู้ล่ะอาจจะเป็นโซนนี้หรือโซนนี้ แต่เราตึงราคาไว้โซนล่างไว้ก่อน เพราะหนึ่งราคามันถูกนะครับ ถ้าด้านล่างมันดันไม่ได้มันคงไม่มาถึงโซนนี้หรอกนะเราก็ต้องคิดทางเมื่อจิตวิทยาไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ดูสวิง แต่ละสวิง ประกอบนั่นเอง อย่างไส้เทียนมันก็มีความหมายตรงนี้นะมีความหมายเพราะว่ามัน นะมีคนเทขายแต่ว่ามีแรง reject ดันราคาขึ้นตรงนี้สามแท่งเนี่ยโอเค น่าจะมีแรงซื้อกลับขึ้นมาในกลุ่มนี้ หรือมีราคาคงค้างอยู่ นั่นเองนะครับ สรุปง่ายๆนะครับ ก็คือเส้น100 200แหละที่ผมเอาไว้ ดันราคา แต่ว่าเราก็ต้องหาเหตุผลประกอบ นะครับ เหตุผลประกอบมันมีแค่ สวิงนะครับสวิงที่ดันราคาขึ้นได้หรือ breakout lower high minor ได้นั่นเองนะครับสองเส้น100 200นะครับสาม อีกอันนี้คือสำคัญเลยเราต้องดูด้วยตัวเองก็คือ แรงกราฟนะครับ ก็คือแรงซื้อมากกว่าแรงขายใน time frame นั้นๆ นั่นเองนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ